เอาไว้ทำความได้
เขากลับวันที่สี่ไม่ใช่เหรอ
ก็ออยอยากพักกันดูสภาพแล้วขอพักสักวันเถอะปวดหัว
อ่ะหนูอ่ะหนูตักข้าวตักข้าว
ไปกินข้าวไหมเราเล่นกัน
หนูตักข้าวให้หลานดิ
อ้าวไง
สองคนเมื่อกี้กินข้าวอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อย่างอย่าง
นี่นี่นี่เขานี้อยู่นี่ไง
อ่า อ่ากินข้าวลูก
แม่จะไปเอาเสียง
มานิชามา
เท่
มานี่
ได้เท่แล้วนะ
นี่แต่นี้ถ้ามารวมกันมันจะปวดมากเลยนะแบบเนี้ย
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่อพีท
เฮ้เฮ้
เท่
อ้าวอ้าวทีนี้นะครับ
เท่
นี่ไงตัวนี้ นี่คือเอง
นิชา
อย่าให้น้อง
เจอวัดสักแก้ว
ระวังระวัง
วิ่งไม่ได้จะวิ่ง
ไม่มีอะไรกัน
เนี่ยเขาต้องมีวัยของเขาอย่างนี้
นี่ไง
เนี่ย
จริงเหรอ
มันต้องเป็นวัยอย่างนี้มันจะเล่นถ้าเขาไปแล้ว
ให้นิชาเอาข้าวให้นิชาเอาข้าวผัดให้เด็กกินอีก
สองตัวนี้มี
มีข้าวผัดปูอยู่นะลูก
นี่ไง นี่ไง ออกแล้วสองตัวนี่ไง
มีข้าวผัดปูด้วยนะลูกเอาปะเอาว่าข้าวผัดข้าวเจ้า
กินสาหร่าย ไม่กินข้าวอีกแล้ว
นี่ชาจะเอาข้าวผัดปูหรือเอาข้าวสวยลูก
เอาข้าวสวย
เอาข้าวสวยอะค่ะ
พี่พันธุ์หยิบให้ค่ะ
อ่ะ โอ้ใจใจ
อืม
นี่ไงหนูเอาจานนี้เลยไงคะ เนี่ยแหละค่ะ
พอ
แต่คุณน้อง
เยอะไปไหมคะ
ข้าว กินหมดแล้วข้าวเยอะนะ
ถ้าน้องกินไม่หมดน้องแบ่งมาก่อน
ข้าวเยอะนะ
ไปยังกินข้าวไปยัง
ไอ้ยา
ไปเก็บมา
ฮัลโหล
กินข้าวครับกินข้าวกัน
เอากันก่อนเลยครับ อิ่มอยู่แล้วเนี่ยเด็กก็หิวอยู่ที่ทำงานอยู่
อ่า
มีเงาะยุ่งเนาะ
โอ้กุ้งวันนี้ชาหิวเลยอ่ะ
<laughs>
พี่ก็เสีย ยายจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ย
ยายจะรอดไหมเนี่ย
เขาบอกว่าเขาแกะเองได้
เด็กกำลังวัยวิ่งเลยแหละ วิ่งกับน้องพีชเหรอ
ไม่ยุ่งแล้ว
หนูวิ่งกับพี่
เออ
เป็นอะไร
ไลเอเนี่ยก็รู้แล้ว
เอาละครับ เอาละครับ ได้รู้ว่าชีวิตเป็นไงเมื่อกี้กำลังนั่ง
ปล่อยเลยครับเดี๋ยวเขาเหนื่อย แต่ถ้าเรามองเราจะเวียนหัว
แล้วยายยาวไปไหนเนี่ย
นี่ไงนั่งอยู่นี่
พะเยาพะเยากินข้าวมายัง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ไม่กล้ามีการลาน้ำแล้วพังงะใช่ไหม
อร่อยไหมครับ
กลัวไง
ไม่ก็เขาบอกว่าเขาจะมาหาอยู่แล้วเขาจะติดรถมาหาตอนแรกเขาจะตัดผมตาบอกใครเขาจะมาเปิดให้ตัด
<laughs>
ไปนั่งบ้านป้าดา